กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงชาวต้อซ่าบ้าเที่ยวทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยว อุทยานแห่งชาติแก่งเจ็ดแคว อีกสามกิโลเลี้ยวขวา <laughs> เลี้ยวขวาไปอีกสามกิโล จุดเล่นน้ำเลี้ยวขวาเหมือนกันนี่ แต่จริงๆแล้วในแผนที่ในอันนี้มันเป็นชื่ออะไรแล้วนะ
นี่ไงอุทยานแควน้อยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นอุทยานแควน้อยแล้ว
ถ้าหาใน
เขื่อนแควน้อย
Google ต้อง
ปิดสถานที่ท่องเที่ยวเนื่องจากโควิด
เอายังไม่เปิดอีกเหรอ
ไม่รู้ลืมเก็บป้ายหรือเปล่า
ไปดูกัน ไอ้
นี่คือ หยุดเลยค่ะ
กรอง
ดูดิข้างหน้ายังนี่ได้อยู่เปล่า ถามก่อนเปิดหรือยังครับ
จุดคัดกรอง คัด เครื่องดนตรี
เขาเขาจริงๆเหรอวะแสดงว่าเข้าได้ดิ เปิดหรือยังถามดิกางเต็นท์ได้ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กางเต็นท์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
สแกน
เดี๋ยวขอดูใบวัคซีนด้วยนะคะ
แกน
อ๋อ เออ
ถ่ายรูปใบวัคซีนด้วยนะ
สองสองหน้านะครับ
เดี๋ยวให้น้องเขาถ่าย
แป๊บนึงนะคะ อันนี้ได้จองมาหรือเปล่า
ไม่ได้จองครับ อันนี้อีก
สองคนค่ะ
สองคนเลย
เช็คอินเลย
มีคนเข้ายังครับหรือไม่มี
วันนี้น่าจะมีหนึ่งเต็นท์ครับ
อืม
เดี๋ยวขอสแกน
อืม หนึ่งเต็นท์คือเราใคร
ส่งได้ไหมครับ มือได้ไหมเด็ดมือได้ไหม
มือได้ไหมคะ
มือก็ได้ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ทานด้านหน้าเลย
ที่มานอนแจ้งพนักงานข้างบนได้เลยนะคะมีอยู่คอยรับอยู่อีกที่หนึ่งค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ก็ตามที่ได้ยินนะครับ ว่า จะไปไหนช่วงนี้ก็ควรที่จะมีใบ ฉีดวัคซีนนะ
ฉีดวัคซีน
อาจจะไม่ต้องถึงกับสองเข็ม แต่สองเข็มก็ดี บางที่เขาก็เข้มงวด
อืมบางที่เขาถามเลยนะว่าสองเข็มหรือยัง
ใช่
สองเข็มแล้วครับ ทำตัวแบบ ของนอน สี่จี นะเธอเดี๋ยวดูก่อนเข้าไปถึงที่นอนแล้วจะมี สี่จี อยู่ไหม ใครอยากเอามาเอากลับ เด้อค่ะเด้อ
เด้อค่ะเด้อ
จอดรถชิดช้าย อ้าวเขาโบกเหรอ โอ้ยก็สวยอยู่หรอกนะ อ้าวเขาคุยอะไรกับต้ออยู่หรือเปล่าแล้วปิดกระจกใส่เขา
เปล่าลงไง
เขาให้จอดซ้ายหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันก็จะมีแค่ตรงนี้ค่ะปลั๊กไฟแล้วตรงโน้นมันก็มีอยู่แต่ว่า ตรงโน้นก็จะมีต่อมันแค่นี้
อันนี้เต็นท์ของ
อ๋อของของที่อุทยาน
อันนี้
ถ้าเป็นมาเช่าก็คือถ้าเป็นขาวก็ร้อยห้าสิบแต่ถ้ามีพวกครบนี้ก็สองร้อยห้าสิบ
ครบเลยก็
มีทั้งหมอนที่นอน
อ๋อ นอนได้กี่คนครับ
โอ้ได้เยอะเลยค่ะประมาณสามสี่คน
สวยจังเลย
ร้อยห้าสิบ ถ้าครบก็สองร้อยสองร้อยห้าสิบที่นอนหมอนมุ้ง
เต็นท์เช่า อืมเต็นท์เปล่าร้อยห้าสิบ
อืม
มีที่นอนสองร้อยห้าสิบ
เต็นท์มาเองคนละสามสิบ
เต็นท์มาเองคนละสามสิบแล้วไม่มีค่าเข้าไม่มีอะไรอ่ะ
อืมดูยาดิ
มีค่ะ ถ้าลงสถานที่เก็บคนละสาม
อ๋อ อันนี้ เดี๋ยวผมต้องจ่ายค่าเต็นท์ค่านอนด้วยค่า เข้าด้วย
ถ้าเข้าไม่มีเสียค่ะ
อ๋อ
มีแต่ค่านั้นเก็บ
ครับ
มีคนเข้ามานอนบ่อยๆไหมคะพี่
ก็มาเรื่อยๆค่ะช่วงนี้
อ๋อ หนูไม่เคยรู้จักที่นี่เลย
เพิ่งมาเหรอคะ
<laughs> ลองมาครั้งแรก
ครับแล้วอันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นห้องน้ำที่เขาสร้างใหม่นะครับ ก็เดินมาไกลพอสมควร ตรงนู้น เลยศาลานู้นไปอีกจะเป็นที่เรากางเต็นท์นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำหญิง ส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำชายนะครับ แยกสัดส่วนกัน ไปเดี๋ยวเราไปดู ว่าวันนี้ เราจะเจองูในห้องน้ำอีกไหม สำหรับห้องน้ำผู้ชายนะครับ ก็มีนี่ก๊อกล้างหน้าอยู่หน้าห้องน้ำ แล้วก็กระจกส่องหน้า ที่นั่งรอ ฝั่งซ้าย โถฉี่สาม แล้วก็ ห้องส้วม สาม กลับมาทางขวานี่อันนี้ก็จะชำระ แล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ หนึ่ง สองเป็นฝักบัว อันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะครับดูแล้วก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะ แต่ผมคงไม่เข้าไปถ่ายข้างในนะครับ ซึ่งนู่นที่ทำการอยู่ข้างบนนู้น อยู่ข้างบนนู้นเออที่ทำการยังไกลเลยอะ เดินมาก็มีสองร้อยเมตรอะ แต่สำหรับท่านใดที่กลัว จะเข้าห้องน้ำไกลๆนะครับก็จะมีร้านนี้ ร้านนี้ แต่ร้านนี้จะไม่เห็นวิว ก็จะมีโต๊ะ รับประทานอาหาร แล้วตรงนั้นก็เป็น ซิงค์ล้างจาน ที่ทิ้งขยะ มีโต๊ะ แล้วก็ห้องน้ำเมื่อกี้ แล้ว ที่สำคัญคือ ศาลานั้นนะครับ มี ปลั๊กให้ต่อไฟนะ มีปลั๊กให้ต่อไฟแต่มีแค่ รูเดียวนะครับแบบ เสียบได้สายสายเดียวอะอะไรประมาณนั้น แต่ที่กางเต็นท์เยอะครับที่นี่ เทศกาลนี้รับได้สบายครับ โอเคนู่นเต็นท์เรา อยู่แถวนู้นจะเห็นวิว อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ พาไปดูข้างนอก ดูช่วงบรรยากาศเขื่อนยามเช้า แจ่มใสแต่เช้าเลย มีหมอกฟุ้งๆอยู่ตรงช่วงนู้น ลอยๆ เห็นไหมแถวๆนั้น น่าจะไม่เห็นนะ อากาศกำลังดีครับที่นี่ หกโมงแล้วไฟยังไม่ดับเลย แต่ถ้าเกิดใคร มากางเต็นท์ตรงนี้นะครับจุดชมวิว แบบวิวสวยๆตรงเนี้ย บอกเลยว่าห้องน้ำไกลมาก ไกลแบบ น่าจะมี สองสามร้อยเมตรได้
แล้วเขาเข้าอันนี้ล่ะแล้วเขาเข้าอันนั้น
อากาศก็เย็นๆนะครับ อ๋อ สดชื่นมาก วันนี้เราเหมาลานกันเลย อันนี้ก็เต็นท์อุทยานไม่มีใครนอน อันนั้นก็เต็นท์อุทยานไม่มีใครนอน นี่เต็นท์เรา ข้างบนนู้นไกลๆก็เต็นท์อุทยาน ไม่มีใครนอน ก็สำหรับที่นี่นะครับ คนละสามสิบบาท เท่านั้น ค่านอนหลักสิบ วิว เอาไปหลักล้านเลยจ้า ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับอุทยานแห่งชาติ แควน้อยนะครับ สวัสดีครับ